เป็นอะไรทำไมเลียนักเลียหนาไปโดนอะไรมา ฮะ ไปโดนอะไรมา ฮะ ฮะ เมื่อไหร่พ่อจะเข้ามาอากาศมันก็หนาวนะ ลมก็เย็นเย็นสบายสบายไหม ลมเย็นสบายไหม หือ หมาชอบอากาศเย็นไหมคะ อากาศลมเย็นสบาย หิวอาหารเย็นหรือยัง รอพ่อก่อนนะ ตู้ตูตู้ตูตู้ตูเสียงอะไร เสียงอะไรตู้ตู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  หมาได้ยินไหม ได้ยินเสียงไหมคะ โอ้ ลมวู ลมวูลมเย็นเลย อากาศหนาวเย็นมาก หิมะตกหรือยัง หิมะตกเหมือนบ้านพี่นัทพี่เอวานหรือเปล่า ไปอยู่กับพี่นัทพี่เอวานไหม หนาวหิมะตกเลยนะ อู้ อู้ ลมแรงมากเลย ลมแรงมากเลย ไปนอนที่นอนหนูปะ จะได้ไม่หนาวปะ ลมมันเย็น ลมมันเย็นนะเนี่ย หนูก็รู้สึกว่ามันเย็นเกินไปเหรอ หือ ไหนหันหน้ามามองสิ หันหน้ามามองกล้องสิ ปากสั่นหรือยัง หนาวหนูไม่ปากสั่นแต่เสียงดังนี่หนูกลัวมากเลยปากสั่นปัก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  ใช่ไหม